สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็วันหยุดหนึ่งวันของเรา เมื่อวานนะคะ ก็แบบโทรไปนัด ศูนย์ Honda นะคะ เพื่อที่จะเอารถเข้าไปตรวจเช็คระยะนะคะ ก็นัดเขาไว้ 10 โมงเช้า ตอนนี้ก็ 9:20
10:30
เอา 10 โมงครึ่งหรอ คิดว่า10 โมงเช้า ตอนนี้ก็ 9:20 ก็คิดว่าเดี๋ยวจะไปแวะทาน ข้าวกันก่อนนะคะ
เราจะมีข้าวแกง
ข้าวแกงข้าวแกงข้าวแกงพัทลุงเย่เย่
ชื่อร้านอะไรแล้วนะ
ป้าแดงครัวใต้ค่ะ
เอาเหรอไม่ใช่พัทลุงเหรอ
เอาเราจะไปกินร้านป้าแดงไม่ใช่เหรอ
ป้าแดงนี่ป้าแดงก็พัทลุงเหรอ
เออ
อ๋อโอเคโอเค
ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะท่านผู้ชม จำอะไรไม่เคยได้เลยจ้า ร้านเดิมไปมาเป็นร้อยรอบก็ยังถามอยู่แบบนี้ละจ้า
อ๋อป้าแดงนึกว่านครไง นึกว่าพัทลุงไอ้ป่าอะไรนั่นนะทะเลน้อยร้าน
ก็พัทลุงป้าแดงก็พัทลุง
อ๋อโอเคโอเค
แล้วก็เดี๋ยวทานข้าวเสร็จเราก็จะเอารถไปเข้าศูนย์เสร็จแล้ว วันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆไปร้านกาแฟที่เป็นร้าน ประจำที่สุดของเราหรือเปล่า
ร้านอะไรอ่ะ
ร้านที่เขาพระใหญ่ไง
ประจำเหรอ <laughs> ไม่เคยไป
<laughs> เอาไปเอาไป อันนี้นะคะก็จะเป็นแกงน้ำเคยอันนี้คือของโปรดเลยจ้า ยั่วๆจ้ะแม่ อันนี้ก็จะเป็นคะน้าปลาเค็มค่ะ แล้วก็ ผัดเผ็ดเนื้อใส่ลูกเหรียง แล้วก็อันนี้จะเป็นไข่ปลาทอดนะคะ แล้วก็จะกินแล้วนะคะ
อร่อยไหม
อร่อยมาก
ตอแหลเลย
จริง ของชอบ ตอนนี้นะคะเราก็ทำรถกันเสร็จแล้วก็กำลังจะไป กินอีกแล้วค่ะ จะไปกินหมี่น้ำกุ้งอ่าวเกนะคะมีคนเขาไปทานมาแล้วเขาบอกว่าอร่อยเขาก็เลยอยากให้เราไปทาน นั่งรออยู่3 ชั่วโมงเนาะที่ศูนย์ ค่าเสียหายหลายแสนค่ะ ยุคโควิดค่ะ ออปชั่นพิเศษอะไรต่างๆไม่ต้องมานำเสนอค่ะ ไม่ทำค่ะ
จะไปไหน
จะมา หมี่น้ำกุ้งอ่าวเกค่ะ
ทำไมถึงมากินร้านนี้ครับ
ก็พี่ตั้มบอกว่าอร่อยเป็นร้าน
อ่ะ
<laughs> เป็นร้านที่อร่อยเคยมากินนานแล้วค่ะ เป็นร้านดังมากเป็นร้านที่แบบว่า คือมาภูเก็ตก็ต้องมาทานร้านนี้ค่ะ
น้ำซุปเป็นน้ำซุปที่ทำเป็นมีกลิ่นกุ้งเป็นน้ำซุปกุ้ง
เป็ นหมี่น้ำกุ้งค่ะแล้วก็เป็นเส้นที่เขาทำเองด้วยค่ะเส้นหมี่ทำเองค่ะ
ซึ่งต่างจากร้านอื่นตรงที่ว่าน้ำซุปเนี่ยเป็นต้มจากหัวกุ้งมันจะมีความหอมของกุ้งอยู่
ใช่ค่ะ มันทุกอย่างมันก็จะเป็นกุ้งถ้าใครไม่กินกุ้งก็ไม่ต้องมากินกุ้ง อันนี้จะเป็นแบบ บะหมี่เส้นบะหมี่แห้งนะคะต้มยำ แต่ของพี่ตั้มจะสั่งเป็นน้ำใช่ไหมคะ น่ากินมากเลย
นี่ความพิเศษของน้ำซุปที่เป็นหัวกุ้งน้ำซุป
ใช่ค่ะกลิ่นหอมมากเลยค่ะ โอ้ยน่ากินมาก บะหมี่น้ำพิเศษ
อ่า
บะหมี่น้ำพิเศษพิเศษจริงๆชามใหญ่มาก อันนี้จะ60 บาท พิเศษอันนี้ธรรมดา50 บาท เนี่ยค่ะใครบอกว่ามาภูเก็ตแล้วกินแต่มีแต่ของแพงนะคะของ50 บาท60 บาทก็มีนะคะมากินกันได้ค่ะ
ถ้าไประยะไปบลูเอเลเฟนก็แพง
อ๋อมันก็แน่นอนอยู่แล้วอันนั้นอะของก็เลือกของแพงแล้วก็บ่นว่าแพงเอ๊ยยังไงนะงงมากแม่ แต่หลังจากนี้เราก็จะไปทานสโคนกันนะคะ ได้ข่าวว่ามีที่ที่หนึ่งที่มีสโคนอร่อยที่สุดในเกาะภูเก็ตเลยค่ะ เชิญไปชมเลยค่ะ เอาไปไหน โต๊ะตลอด ร้านสวยดีเด้
ยังกับยุโรปเลย
ใช่รู้สึกว่าร้าน Day and Night เนี่ยนะคะเขาจะมีสาขาอยู่ที่นครแล้วก็สุราษฎร์ธานีนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นสาขาที่3ในภาคใต้ค่ะ
ค่ะ 36.9รบกวนน้องช่วยหนูสแกน QR code ให้หน่อยนะคะ ขออนุญาตนะคะ
ครับ
35.9 นะคะ สแกนจากท่านก็ได้ค่ะสองท่านนะคะ
ครับ ครับ
ตอนนี้เราจะเปิดเฉพาะโซนด้านล่างนะคะ แต่ด้านบนสามารถเดินขึ้นไปถ่ายรูปได้
อ๋อโอเคครับ ข้างบนถ่ายรูปได้แต่นั่งเฉพาะด้านล่าง
ฝั่งนี้จะเป็นโซฟาด้านในก็ได้
โซฟาด้านใน
ก็ได้นะคะจะได้นั่งสบาย
ห้องน้ำอยู่ไหนครับ
ห้องน้ำเดินผ่านประตูนี้ไปแล้วก็เดินตรงไป
เดี๋ยวจะสั่งสโคนนะคะ แล้วก็ raspberry tea เพราะว่าเราทานข้าวกันมาแล้ว สั่งเลยค่ะ เอาสโคน butter หนึ่งค่ะ สโคน butter ค่ะ แล้วก็ชาเขียวหนึ่ง โอเคงั้นชาเอาเป็น jasmine ค่ะ แล้วก็เอาคาปูชิโน่ร้อนที่หนึ่งค่ะ เราก็จะกินสโคนแบบ ชาวอังกฤษนะคะ ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะเป็นกิจกรรมดีๆ ในวันหยุดของเราหนึ่งวันเต็มๆเลยนะคะ และสถานที่สุดท้ายวันนี้ก็จะเป็นรูทีนที่เราจะทำกันอยู่ทุกวันก็คือมาออกกำลังกายตอนเย็นนะคะ วันนี้อยู่กันที่หาดกำมะลาค่ะ ก็จะเป็นสถานที่ที่เราสองคนชื่นชอบมากที่สุด แล้วก็เป็นหาดที่สามารถชมพระอาทิตย์ตกได้ที่สวยที่สุดอีกหาดหนึ่งของภูเก็ตนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปของเราในวันนี้ให้ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ แล้วก็ขอลากันไปด้วยบรรยากาศพระอาทิตย์ตกสวยๆจากหาดกำมะลาค่ะ ขอบคุณค่ะ